ว่าดีย่ำเช้าเาทุกคนฮะซช้ามืไม้ทุกคนเลยกินมงานกระปะหากินหายู่เขา่าแอบเข่าบ่ไกลพ <c oughs> อยฉได้นึ่งข้าวท่าทุกคนเลยนะโอ้หนาวโซนนี้ทุกคนเลยอ๋อขาอุ้ เ็ดกินแถวนี้นี่งายดี ไฟท่าทีมงานก่อนดักไฟหนึ่งเข้าก่อนทุกคนเยยลยสอยเลยมัปจะนหนึ่งเข้าอยู่เนี่ยเอามาอ้เลยไมไป้เลยกินนี่ไฟดับกินนี่กลุ่มเบาจะได้ได้นะมาถพบกัน โอ้พักเลยบาทเนี่ยนี่เขาดี้ยนี่าหนึงเข่าของบาทเนี่ยนึเข่าขอยูน้ำโลดเนาะเออมันจะโดกโลดนะ เสียงในผ่านมาแล้วทุกคนเลยจากคนอะไรเพื่อแหละสวยแล้ว,ส,วส,สินงินเข้าทุกคนเอ,อ้ยนะเป็นยังเอาอยู่ป่าเขาว่างตลอดอ๋อตรนเนี่ยง่ายดี ข้าวฮอนิหลายเนาะข้าวฮอน่เทียกเออตีกินดิซซ่าบุญดานืมันได้่าน,น,น,นืมันเนาะมันมัน,นอะไรไดพันเรียบร้อยเรียบร้อยปับ๊บ นต่หมอความอ้าก่อ <g ülme> นแต่ละาเรื่อๆเรื่อ่นทำชกก่ให้ใช่แต่เราจะโก้มันอายนึ่เขาหนึ่งเขาท่าตัวแล้วหรอตัว่าตมันเออมันาอะไรนี่ไว่าแข็งแรบได้โอเคไว่าแข็งแรบตัวนึงเอามาโคอยู่พี่แต่ลเดี๋ยวอันนี้ชิคกินเขาเลยค่ะไปนำมูก่อน นัานระวังมู้มเนาเจ็บนักขนาดเบิ่งเชือกเดี๋ยวจังได้กับอันอะไรให้พันเอ็ดไปนำรังเลยเออเดี๋ยวนี้ชิกินเขาเลยกับส่วนบักแข็งแหลบกับขั้วเลยขั้วเลยกับเห็ดแห้งใบเออออออมันบักแข็งแหลบมาสั่นเพปีนังสิบเอาบักเบื่ออีเอ้าวไปหนึ่งเขา กินเขาเ้าเพิ่นไปหาต่อบางทีมันมันหลมเนียตกลงมันล่งแล้วบอลเลื่อนได้หรือล่งล่มเออมันล่มมันล่มลาลาเอายากมันอันนั้นมันไปเลยนะไปเลยเหมือนตามจักซอกประมาณสองซอกมูนะโบเกินประมาณสองซอกไปนหน่อยๆนี่แหละ เอออ่านวันลุ่งเด้อ่านวานนาสีใต้หน้าหืทุ่ทายก็นฉันลราไปน้ำได้เสียหนอ,อเดี๋ยวกินข้าวแล้วเนี่ยไปได้อืมไปมบึงเลยตอนที่รอบมันรอบยิง่งแรกๆนะยยังอ่านว่าเรียบร้อยแลวลมพลุลงหันเลยโอ้แล่นก็้าไปไปต่อเลยโอ้วันนีอนาคตมันคับ อันเอาออกไปได้นั่งไปประมาณลอยประมาณลอยละอยแม่นแหละอืยเราไม่นั่งต่อยังมันเจ็บยังมันสู้บ่ได้ยังไงยังมันสู้ออ๋ที่แรกน่ะได้ยินอยู่ได้ของยิ่งตอนยิ่งนะตีห่าเด้อ๋อตีห่ากำลังสรู้จะพูดจะพาจะแจ้งอ๋ออันนั้นกำลังตกไม่ไดีเห็นแนบนแน่นะเอ้า แต่ว่าเพิ่นเอามาก,ก้อนหน่อยนะบักแข่งแลบบักสันเอามาก,ก้อนปุ๊บจะห้าวชีสคัว่วเลยเพิ่นไปเอาต่จกได้จะไม่ได้แต่ว่าข้ามไม่ได้ห้าวก็กินบักแข่งแลบอืเนอะ <c oughs> มูเด้จะขี่มันยังตเขากินมังคุดบกนะมะ<บ>ังคุกบกยังไรวะมังคุบกมังคุดบกน,กบกนี่ยังไรอยู่มากรกอแต่ว่ามันบริกินสุกกกได้กรกที่ว่ามันกินนะมันกึก่เที่ยวเขากินเขากรเดียวนะอรอบก่อนนะก็เจอกรกนี่ฮะ ไป้มาขึ้นเจออีกโดเป็นตาเนาะอบเขาท้าอยู่ด้วยใช่มืาขึ้นนี่ปอย่อมทับด้วยว่ะซัดปลาตะงอกกะลีมันบลวมแล้วก็บ,บัวนาวบันไดอืมมันเฉงัดละมันเฉงัดเมนก็นเจออ๋อเมนบักหลังนานนะเออ <c oughs> อันแล้วก็ฮอนเออเขาอักฮอนเจอบด้ยิ่งนะฮะยุดคักอะไรนะฮะยุดไหนยิ่งคักอะไร nói vô hòn ở ừ, vừa nhảy bên đây đây không có xem đi mà nói lút đó

ฟังมาเลยบ้าฟ oh ังมาเลยบ้าเก้ยนี่ได้ทุกคนเด้ยบริยานได้ซช้ได้แถวเดยคนชีคนมุดใกล้ตัวนึงก็โอเค้ยเลยกินเท่าไรเอากินเท่าไร กินม่ใช่ผู้เพชรเมืองรามอ ลาไม่เย็นตูนี้เมาเลยเอาติบนี่ฮึต้องรายลินนี่ขึงโมเลยึงโมเล้จัดไปเอเ,อเโอจิเกอเลลโคชิเกอรด้งดีก้อนนะคเป็นคักเลยทุบก,ก้อนน,นี่บุทุบเลย กาน้ำเลยจุ๊บเอาเอาน้ำต้นนั้นเดี๋ยวให้ลูกหาจากจากคนเลยทำนี้โอเคอยู่ทุกคนเลยตั้งเลยให้ใช้หัวหลังนี้ยางลังนี้เก็บจงหลับนี้ก็หดแล้วเอานี่อืมเอาพากกับบ่ เออผักนี่ใช่เด้เออน้ำดีฮะล้างเอาอผักนี่เก่งซีกใกล้ทุกคนเลยผักนะขัดข่าวเน่ยกัดป้าไว้กัดทีละ พอคุพอนี้เื่อยเหนี่หมูพ่อคุพอหนี้พ่อคุณนะเหมือนนี่เป็นกลางเอ๊ะข้าวทายอยู่นะเขาจะรัจับทิปนะเ่ินพูพูเขินพูทางมันถ้าไปเพื่อแก้มอะไร โอเคเสรอประเด็นนูอนนึงเพื่อเขามันนัวที่จริงก็พอดีแล้วละ่ะ <c oughs> <c oughs> มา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 เด้อทุกคนมาเด้อพี่น้องปงไปปุ๊ปบแล้วก็ไปนมานี่เอาเด้อล้างนี่คำนี่เออด้อ ในพ่านกับฝ้ากินข้าไปข้ <c oughs> าวกับขัวาาข่วระมาณขั่วต่ออีกตารลักษณะหนึ่งแก่แล้วสมนะ

Ja. Okay. ไปพย่างกอนบาดนี่ นี่ผักกระดาวต้มกต้มแล้วก็ห่อ,อมาย่างเลยย่างนั้นึงเพราอให้มันแห้งเขาเก็บใบเขาเชี่ยวอ่องครพวงกกระดิ่งทำมาไว้นี่นนก็ดังไฟขึ้นมันแห้งนะนอ้าสีนก็ยังโยนนี่ <laughs> Save them. ูแขกวีทัพเซอร์นเออกิน่นคือกันเลยเออคิวไดบบ้เหมือนนนๆสำหรับมุสาวนี่เรื่องราวดีนี่ทุกคนเลยเดี๋ยวกะสกไิไปพูดแหละไปงานบุญทุกคนเลยไปพบกันที่พุทธเสาร์วันนี้สำน,นีิทุกคนเลยบายบายทุกคน